สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูต้นสาละกันนะคะ ความสูงของต้นสาละ มาดูผลกันค่ะ มีผลมีดอกนะคะ มีผลมีดอก นี่ค่ะผลของต้นสาละนะคะ แล้วก็ดอก ตอนบานสวยมากนะคะ อันนี้คือ ดอกบานนะคะ มีผล ต้นสูงมากนะคะเนี่ย ข้างบนก็มีผลเหมือนกัน บางคนก็อาจจะ ไม่ค่อยรู้จักนะคะ ต้นสาละ วันนี้เอาให้ดูนะคะ ว่าต้นสาละเป็นยังไง วันนี้ กำลังออกดอกนะคะ เป็น ช่อ นะคะ ดอกแก่บางทีก็ร่วงหล่นลงพื้นนะคะเนี่ยเต็มเลยนะคะ นะคะ ดอกแก่ก็ร่วงหล่นลงพื้นแล้ว พอบานเป็นดอกสวยมากนะคะ ดอกนี้ตูมนะคะ อันนี้ กำลัง กิ่งของ ต้นสาละนะคะ ก็ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ มาถ่ายให้ดูนะคะว่าต้นสาละเป็นยังไง แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ